ตอนนี้ถึงสถานีบางซื่อแล้วนะ เดี๋ยวรถก็จะขึ้นไปใช้ด้านบนนะ จากอุโมงค์ใต้ดินไปใช้ด้านบน ซึ่งถ้าเราไปสถานี เตาปูนนะ เราก็จะได้เห็นตรงขึ้นอุโมงค์เลย จะเป็นยังไงไปดูกัน
The gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station, Tao Poon. Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station.
เดี๋ยวรถกำลังจะออกจากอุโมงค์แล้วครับผม เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง แสงแรกนะ แสงแรกที่ออกจากอุโมงค์ ใกล้แล้วครับ นี่ขึ้นมาแล้ว สว่างจ้าเลยครับผม ซึ่งเราจะเห็นธนาคารไทยพาณิชย์เลยล่ะ เป็นกำแพงสูงเลย ตอนแรกคิดว่าจะเห็น เอ่อ สถานีกลางบางซื่อเห็นปะ อ๋อไม่เห็นฝั่งนี้ เนี่ย ตรงแถวโลตัสนะ ขึ้นมาแถวโลตัส แล้วข้ามคลองนี้ ตรงนี้คือตรงไหนวะเนี่ย ข้างหน้าเราก็จะเป็นจุดตัดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ ที่ไปนนทบุรีนะ ถ้าใครจะไปทางนนท์ไปทางบางใหญ่ก็มาขึ้นที่สายสีม่วงได้ อยู่ข้างหลังนะครับผม ซึ่งลงนี้แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปสายสีม่วงแล้ว
สถานีเตาปูน
หรือเดินไป เนี่ย
เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อ๋อเดินไปได้ครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นบันได
เตาปูน Station.
แล้วสถานีอยู่บนหลังคานี้ครับผม
Please mind the gap between train and platform.
คนกำลังรอรถกันอยู่ ไปแล้วครับ เนี่ยครับ เห็นบันไดปะ บันไดขึ้นไปสถานีเตาปูนนะ นี่
สถานีต่อไปสถานีบางโพ
เดี๋ยวต่อไปบางโพเนี่ย เนี่ย
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
สถานีเตาปูนอยู่ข้างบนอะ สายสีม่วงเห็นปะ
Next station, Bang Po. Train doors open on the left.
เนี่ยภายในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเป็นแบบนี้ครับผม สีน้ำเงินจะเป็นที่จับและก็เก้าอี้นะ ใช่บางโพหรือเปล่า ที่จะออก ใช่ไหม อ๋อใช่ อ๋อตรงนี้ก็คือสถานีบางโพนะครับผม เนี่ยครับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับผม ซึ่งผมก็มาออกสถานีบางโพตรงนี้นะผม ซึ่งสถานีบางโพมีอะไรครับนี่เลย เห็นไหม สีเหลืองทองอร่ามนะครับนั่นคือ รัฐสภานะครับผม ดูสิ สวยเลยซูมเข้าไปดูนะว่ามีอะไรนั่นก็มียอดเจดีย์อยู่บนรัฐสภานะก็ทำเหมือนเจดีย์ที่ อ่าดอยสุเทพหรือเปล่าครับ หรือจเวดากอง เอ๊ะหรือว่าเป็นรัฐสภาพม่าเออไม่ใช่ มียอดเจดีย์อยู่นะเหลืองอร่ามเลยอ่ะ มันแสดงถึงความเป็นไทยหรือว่าเป็นมันไม่ใช่ทรงไทยเนาะ เจดีย์มันไม่ได้ทรงไทยหรือว่าทรงไทยวะ เออว่าทรงลังกาทรงพม่าทรงอะไรไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยครับนี่คือรัฐสภานะผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโรงเรียนพลาธิการกรมที่การทหารบกนะครับและข้างหน้าก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ ผมลงมาข้างล่างผมมาหาจุดที่จะถ่ายตรงอ่ารถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆ ไม่มีครับผมมันกั้นหมดเลยอ่ะ เออแล้วจะถ่ายกันตรงไหนนะ เออขึ้นกลับมาอีกครั้งนึงครับผม เดี๋ยวผมก็คงนั่งรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแล้วกัน ซึ่งบริเวณสถานีนี้นะครับก็ มีความเจริญเยอะเลยครับผมเนี่ยมีคอนโดเพิ่งสร้างก็มีนะผม เนี่ยคอนโดเก่าใหม่ก็เยอะเลยครับผม ซึ่งการเดินทางขึ้นสถานีก็มีทั้งลิฟต์และก็บันไดนะครับผม นะครับผม แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับผม แผนที่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บางโพนะอยู่ที่นี่ต่อต่อไปก็บางอ้อบางพลัด สิรินธรบางยี่ขันบางขุนนนท์ไฟฉายจรัญนะครับผมแล้วก็ท่าพระนะ ซึ่งท่าพระเราก็เวียนกลับมาอีกนะครับผม นี่ครับ นี่แหละครับผม ก็มีที่กั้นที่กั้นชานชาลาด้วยนะถือว่าดีนะ ซึ่ง บี ที เอส บางสถานีไม่มีนะ แต่รถนี้ก็มีก็ป้องกันคนไม่เข้าไปนะบางคน อาจจะแบบคิดสั้นหรืออะไรเข้าไปก็อันตรายนะ ต้องมีอย่างเงี้ยดีแล้วป้องกันไว้ ก็ป้องกันเกิดเหตุนะอย่าให้เกิดเหตุก่อนแล้วค่อยป้องกันนะคนไทยบางทีเกิดเหตุก่อนแล้วค่อยป้องกัน แบบนี้ไม่ดีครับผม ไป เดี๋ยวเราดูว่า เอาตรงนี้ก็กั้นนะครับผมน้ำนะเหมือนสายสีเหลืองอะ เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นบางคนก็ไปเปิดเล่นเออเดี๋ยวสายสีเหลืองน่าจะมีอย่างนี้ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็ ออกจากสถานี นู่นแล้วครับบางอ้อเปล่าครับออกมาแล้วครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุด สวยงามไฮไลท์ที่นักข่าวเอ้ยช่างภาพชอบมาถ่ายกันนะแต่ถ้าให้สวยต้องเป็นฝั่งนี้นะรถไฟวิ่งฝั่งนี้นะครับอันนี้รถไฟอยู่อีกฝั่งนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้รถไฟก็มาแล้วครับผม เอาไงดี เอาไงดี ถ้าพลาดกระบวนนี้ต้องรอกระบวนต่อไปนะ ไปเราขึ้นบนรถไฟกันดีกว่าไป แล้วเราก็ถ่ายจากบนรถไฟนี่ไกลนะไปเดี๋ยวเราถ่ายบนรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะ เดี๋ยวเราดูตอนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะ ว่าสวยงามแค่ไหน นี่เริ่มแล้วนะครับ เริ่มข้ามแล้ว
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางอ้อ
เนี่ยถ้าเราอยู่บนรถไฟฟ้าเราก็จะเห็นวิวอย่างเงี้ยครับผม
Train doors open on the left.
นี่ นะครับ ซึ่งตรงหน้ารัฐสภาเราก็เห็นสะพานที่เขาสร้างนะครับข้ามเกียรติกายนะครับผมเห็นปะเห็นตอม่อสะพานปะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ ซึ่งกำลังก่อสร้างกันอยู่ นะเห็นปะ ตอนนี้ก็ เสาตอม่อเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ ตรงสะพานนะครับสองช่วงนะเป็นสองช่วง เสาตอม่ออยู่ตรงกลางนะฮะ เอ๊ะ หลายรอบก็เห็นคอนโดเยอะเลย ครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเนี่ยซูมเลย ใกล้ๆแล้วผม อ่าตอนนี้เราไปสถานีต่อไปครับผม นั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับผมชมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมใครอยากมาก็มาได้นะ ตรงสถานีบางโพนะครับข้ามบางอ้อส่วนตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่นะเนี่ย ยังเห็นรัฐสภาอยู่นะตรงสถานีนี้ เห็นตรงนี้ชัดๆเลยครับผม นะตรงสร้างเนี่ยเนี่ยแนวสะพานนะผม แนวทางที่ข้ามสะพานเกียรติกายนะ อ่า
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
บางอ้อแล้วครับผม
บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform.